ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมอาจารย์ Danaipong Chetchotsak วันนี้จะมาแชร์วิธีการ plot 95% confidence interval นะครับ หรือช่วงความเชื่อมั่น 95% นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าคนที่ทำไปด้วยดูคลิปไปด้วยนะครับ ให้ดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อว่า 95ci.r นะครับ อยู่ใน Google Drive นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ สมมติว่าเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะโหลดแพ็กเกจที่ชื่อว่า tidyverse นะครับ บรรทัดที่ 2 นี่เป็นคำสั่ง pacman ที่จะโหลดแพ็กเกจที่ชื่อว่า tidyverse นะครับ เราก็กด Ctrl เคาะ Enter ในบรรทัดที่ 2 นะครับ แล้วก็ปล่อยเพื่อเป็นการโหลดแพ็กเกจขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะทำการ set working directory เหมือนเช่นเคยนะครับ วิธีการ set working directory ก็คือเราไปที่ session แล้วก็หาคำสั่ง set working directory แล้วก็ to source file location อย่างนี้นะครับ วิธีการเช็คดูว่าถูกไหมก็ไปที่บรรทัดที่ 5 นะครับคำสั่ง get นะครับ getwd วงเล็บเปิดปิด get working directory นะครับ นี่จะเป็น working directory ที่เราจะเปิดไฟล์ แล้วก็ทำการประมวลผลใน RStudio นะครับ ในที่นี้เราจะโหลดไฟล์หรือเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า 95_data.csv นะครับผมพาพวกเราไปดูก่อนนะครับว่าไฟล์หน้าตาเป็นยังไง ผมมาที่โฟลเดอร์นะครับ 95_data.csv เราเปิดโดยใช้ Excel ขึ้นมาดูนะครับ หน้าตาไฟล์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะงั้นอันนี้แนะนำนะครับว่าใครจะพลอตช่วงความเชื่อมั่น 95% อย่างง่ายนะครับ เราพิมพ์ประมาณนี้นะครับ คอลัมน์แรกเป็นชื่อตัวแปรหรือ factor นะครับ คอลัมน์ถัดมานี้ก็จะเป็นค่า mean นะครับ ค่าเฉลี่ยของผมตั้งชื่อว่า y mean นะครับ ก็พิมพ์ค่าเฉลี่ยลงไป คอลัมน์ถัดมานี่คือ SD นะครับ standard deviation ของตัวแปรด้านซ้ายมือนี้นะครับ ส่วนตัวต่อมานี่ก็คือ y underscore n ก็คือจำนวน record นะครับ หรือค่า n นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด 500 record นะครับ ในที่นี้เราสามารถเซฟไฟล์เป็น Excel นะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ แต่ถ้าอยากจะทำงานคู่กับ RStudio แนะนำให้เซฟเป็นไฟล์ .csv นะครับ เรามาที่นี่ครับ ฟังก์ชันของ Excel นะครับ ไฟล์แล้วก็ save as ชื่อเดิมนะครับ เรามาเปลี่ยนนามสกุลตรงนี้นะครับ เราเลือก comma separated value หรือ .csv นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ในที่นี้ผมไม่ save นะครับ เนื่องจากว่า save ไปแล้วนะครับ ถ้าผู้ที่ทำตามก็กด save ได้นะครับ ก็จะทำการเปิดไฟล์นะครับ คำสั่งบรรทัดที่ 9 นะครับ ใช้คำสั่ง read.csv แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ บอกว่า header เท่ากับ true เพื่อเป็นการบอกว่าบรรทัดแรกเป็นชื่อตัวแปรนะครับ อ่านเสร็จแล้วจะเก็บไว้ที่ object ที่ชื่อว่า my_data1 นะครับ execute นะครับ กด Ctrl เคาะ enter ในบรรทัดที่ 9 แล้วก็บรรทัดที่ 10 ใช้คำสั่ง view นะครับ Ctrl เคาะ enter ปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหน้าตาเหมือนกับที่ดูใน Excel เมื่อกี้นะครับ ทีนี้วิธีการพลอตช่วงความเชื่อมั่น 95%เนี่ย สิ่งที่เราต้องการนอกจากค่า mean กับ SD แล้วนะครับ เรายังต้องการค่า band กับ upper กับ lower นะครับ กลับมาดูที่สูตรนี้นะครับ ค่า band มันนะครับ จริงๆ มันก็คือ 1.96 คูณด้วย SD หารด้วย square root n นะครับ อันนี้คือพิมพ์สูตรให้นะครับ ส่วนค่า upper ก็คือค่า mean บวกด้วย y band นะครับ lower ก็คือ mean ลบด้วย y band นะครับ ตามสูตรช่วงความเชื่อมั่น 95%ทีนี้ที่ผมจะพาทำดังต่อไปนี้นะครับ มันเป็นสไตล์เขียนแบบแพ็กเกจที่ชื่อว่า tidyverse นะครับ ถ้าไม่ได้โหลดแพ็กเกจ tidyverse คำสั่งในบรรทัดที่ 12 จนถึง 15 นี้จะทำไม่ได้นะครับ อธิบายอย่างนี้ครับ เราอ้างไปที่ object mydata1 ก่อนนะครับ แล้วเราพิมพ์คำสั่งเปอร์เซ็นต์มากกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบรรทัดต่อมาเราบอกว่าเราจะ mutate นะครับ ใช้คำสั่ง mutate ก็คือเป็นการสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวแปรใหม่นี้มาจากอะไร มาจากเราตั้งชื่อตัวแปรใหม่นี้ว่า y band เท่ากับเอาค่า 1.96 ไปคูณกับ sd หารด้วย square root n นะครับวงเล็บปิด และยังพิมพ์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์มากกว่าเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ เพื่อบอกให้ทราบว่ายังไม่หมดเท่านั้นครับ เราจะ mutate หรือสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ตัวแปรใหม่นี้มีชื่อว่า upper นะครับ upper ในที่นี้เท่ากับค่า y mean บวกด้วย y band นะครับ ก็คือด้านบนสุดของช่วงความเชื่อมั่นนะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์มากกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อ mutate ต่อไปอีกครับ เราสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า lower นะครับ lower ในที่นี้ก็คือ y mean ลบด้วย y band นะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์คำสั่งเปอร์เซ็นต์มากกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นการบอกว่าเราหยุดเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ได้ mutate หรือไม่ได้สร้างตัวแปรต่อนะครับเมื่อคำนวณสร้างตัวแปรใหม่ทุกตัวเสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ที่เดิมครับ object mydata1 นะครับดูที่ mydata1 ก่อนนะครับ มีทั้งหมด 4 คอลัมน์นะครับ factor y mean ysd แล้วก็ yn อย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเราพิมพ์คำสั่งบรรทัดที่ 12 ถึง 15 นะครับ เรา execute นะครับ กด Ctrl ค้างไว้เคาะ enter 1 ครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ view ดูนะครับ กลับไปดู เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มคอลัมน์ y band upper แล้วก็ lower นะครับ อันนี้ก็คือเป็นขีดบนสุดของช่วงความเชื่อมั่น 95%และขีดล่างสุดนะครับของทุกตัวแปรนะครับ ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ ทีนี้เราตัดกลับมา ต่อมาเราจะพลอตกราฟครับคำสั่งดังต่อไปนี้ครับ ก็อ้างไปที่ Object MyData นะครับ แล้วก็บรรทัดนี้นะครับ เราบอกว่าเราใช้คำสั่ง ggplot นะครับ ggplot ก็จะเป็นคำสั่ง plot graph ครับ ซึ่งจะมาคู่กับตัวแพ็กเกจ tidyverse นี้นะครับ ใน ggplot นี้นะครับ เราบอกว่า x คือ factor แล้วก็ y เท่ากับ y mean นะครับ ก็คือให้ plot graph เนี่ยแกน x เนี่ยก็จะเป็นชื่อ factor นะครับ ส่วนแกนตั้งก็จะเป็นค่า mean นะครับ อันนี้ simple นะครับ หลังจากนั้นนะครับบอกมันว่ามันเป็นการ plot แบบจุดนะครับ geom_point นะครับ เป็นการบอกว่ามัน plot แบบจุด เท่านั้นไม่พอนะครับ เครื่องหมายบวกมันยังมี option บอกต่อไปว่าเราจะ plot แบบ line range นะครับ คือเป็นเส้นนะครับ ช่วงความเชื่อมั่น 95%นะครับ โดยที่ y min นะครับ ขีดล่างก็คือให้เป็นค่า lower lower ก็คือค่าที่เราคำนวณด้านขวาสุดนะครับ แล้วก็ y max ก็คือ upper upper คือตัวนี้ครับ upper คือตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย option นะครับ lab ก็คือ label นะครับ โดยที่แกนนอนคือ factory นะครับ แล้วก็แกนตั้ง y คือค่า 95% CI นะครับ แล้วก็ title ก็คือชื่อกราฟนะครับ อันนี้ชื่อเราตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ตามใจเรานะครับ ส่วนบรรทัด 27 กับ 28 นี้เป็นไซส์ของฟอนต์นะครับ ในที่ผมตั้งเป็นฟอนต์ 12 นะครับ <coughs> จะพา execute ดูนะครับ ในที่นี้พอกราฟที่มันพลอตเนี่ย มันจะไปเก็บไว้ใน Object ที่ชื่อว่า p1 นะครับ เพราะฉะนั้นเรา execute บรรทัดที่ 21 นะครับ กด Ctrl เอาเมาส์ไปชี้บรรทัดที่ 21 ก่อนนะครับ หรือบรรทัดไหนก็ได้ครับ ตั้งแต่ 21 จนถึง 28 อย่างนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้เคาะ Enter 1 ครั้ง สังเกตว่ามันจะยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นนะครับ มันจะไม่มีอะไรปรากฏขึ้น ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันปริ้นกราฟออกมานะครับ เราเอาเมาส์ไปคลิกที่บรรทัดที่ 30 กด Ctrl ค้างไว้เคาะ Enter นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะพิมพ์กราฟออกมาใน Panel ขวามืออย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดซูมดูนะครับ และไปที่ Windows นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะพลอตกราฟช่วงความเชื่อมั่น 95%ให้นะครับ มาที่ Windows แล้วก็ plot zoom อย่างนี้นะครับ คนที่ใช้เครื่อง Windows เข้าใจว่ามันจะมี pop-up ขึ้นมาหลังไอคอน RStudio อย่างนี้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ลงไปกดดูนะครับ มันก็จะเป็นกราฟที่พลอตออกมา นี่ก็คือกราฟช่วงความเชื่อมั่น 95% นะครับ หน้าตาก็จะแตกต่างกันไปของแต่ละตัวแปรนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ